สวัสดีครับ วันนี้ผมทีมงาน POSPOS นะครับ จะมารีวิวเครื่องสแกนบาร์โค้ดแบบตั้งโต๊ะนะครับยี่ห้อ Ai Gather นะครับ รุ่น เอ เจ็ดร้อย นะครับ เป็นเครื่องสแกนบาร์โค้ดแบบตั้งโต๊ะนะครับ เชื่อมต่อสายแบบ USB นะครับ รูปทรงดูทันสมัยนะครับ ใช้งานแล้วดูมีความเป็น professional นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการใช้งานเจ้าตัวเครื่องนี้กับระบบ POSPOS ให้ดูนะครับ ตัวเนี้ยนะครับสแกนบาร์โค้ดได้ทั้งแบบอ่า หนึ่ง ดี สอง ดี นะครับ หรือว่าบาร์โค้ดแบบแท่งนะครับ หรือว่า คิว อาร์ code ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็สแกนได้รวดเร็วนะครับ สแกนได้ทั้งวัตถุโปร่งใสนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยจะมีแบบประหยัดพลังงานนะครับ ในเมื่อถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้นะครับ รวมไปถึงจะมีแสงไฟเห็นไหมครับ อ่าเมื่อมีวัตถุเข้ามานะครับ จะทำให้สแกนติดได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตรีวิวการใช้งานให้ดูแบบจริงๆกันเลยนะครับ ตัวเนี้ยผม set up เข้ากับตัวเครื่อง POS เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยการต่อสาย USB ง่ายๆเลยนะครับ แค่ต่อสาย USB ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ที่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถอดเข้าออกได้ง่ายๆนะครับ อ่าโอเค ก็เดี๋ยวผมจะ อันนี้เป็นระบบ POS อ่าซึ่งผมได้ทำการลงข้อมูล อ่าขนมที่จะใช้เข้ามาทดสอบในครั้งนี้แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาสแกนให้ดูกัน โอเคนะครับ ตอนนี้เครื่องอยู่ตรงนี้อ่าผมจะเริ่มจากอย่างแรกนะครับ สแกนแล้วจะมีเสียงนะครับ ตรงนี้ตั้งค่าได้เหมือนกัน เห็นไหมครับ ก็จะเข้ามาแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ความรวดเร็วในการสแกนนะครับ เร็วมากนะครับ เดี๋ยวผมวางปุ๊บติดเลยปุ๊บอ่าเห็นไหมครับที่ห้าชิ้นผมเข้ามาแล้วอ่าต่อมานะครับ ผมจะลองอีกสักอย่างหนึ่งนะครับ เป็นขนม ตอนนี้หน้าจอยังไม่มี แอล อี ดี นะครับ เซ็นเซอร์ยังไม่จับแล้วผมวาง เห็นไหมครับอ่าตัวขนมก็เข้ามาเดี๋ยวอีกสักสองอย่างนะครับ รอบนี้จะเป็นเหมือนกับวัตถุโปร่งแสงนิดหนึ่งนะครับอ่าสแกนเนอร์บางตัวเนี่ยจะสแกนไม่ติดนะครับอ่าลองดูดูตรงนี้เห็นไหมครับอ่าหรือว่าเป็นอันนี้เป็นกระดาษทิชชู่นะครับ มีบาร์โค้ดเป็นใสๆนะครับอ่าก็ทั้งหมดสี่อย่างเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองชำระเงิน ตามรูปแบบระบบ POSPOS ได้เลยอ่านะครับลิ้นชักเก็บเงินเด้งนะครับ เครื่องพิมพ์ใบเสร็จพิมพ์อ่าเห็นไหมครับ ผมจะสแกนให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับ ความรวดเร็วแค่แค่จับวัตถุผ่านนะครับ แค่จับวัตถุผ่านก็สแกนติดเลย นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เท่านี้ครับสำหรับตัวเครื่อง สแกนบาร์โค้ดแบบตั้งโต๊ะนะครับ ยี่ห้อ Ai Gather รุ่น เอ เจ็ดร้อย นะครับ หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่เว็บไซต์ โพสโพส ดอท ซี โอ ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ